กินหมูดิบไหม กินหมูดิบไหมล่ะ มีความแบบ
ใช่
noodle อะหอมๆ
noodle อะไรล่ะ noodle ก๋วยเตี๋ยว
เอาเป็น feel พอ ตาม feel
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่ที่มองอะไรวะ มอง
มงก๊ก
อยู่ที่มองโก
ย่านนี้มันจะมีร้านรองเท้าเยอะ
นี่มาถึงฮ่องกงต้องซื้อนี่
คอเกต
ยาสีฟันฮ่องกงไปฝากค่ะจากจีน
นี่โรงแรมเรา อันนี้คือด้านหน้าโรงแรมเรานะครับ
นี่ฮาวนี่ฮาว
ตอนนี้ก็เช็คอินเข้าโรงแรมที่2ของวันแล้วนะครับ ก็โรงแรมนี้ก็อยู่ใจกลางฮ่องกงเลยนะครับผมชื่อโรงแรมว่า iClub ทูกวาวานนะครับ ก็ห่างจากสถานีรถไฟเพียงประมาณ 5 นาทีเดินออกมาก็แป๊บเดียวก็ถึงโรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูห้องเนาะว่าสไตล์ห้องก็จะประมาณนี้เลย เฮ้ย เจอใครนอนอยู่ ห้องก็จะสไตล์เล็กๆแบบสไตล์ฮ่องกงนะทุกคน แต่ว่าวิวอ่ะ
เลิศมาก่
ใช
วิวแบบว่า
วิวตึก
เห็นอะ
ใช่
เห็นเป็นแบบตึก
ที่เตียงเขาก็จะวางชิดริมแบบนี้นะครับ แล้วปลายเตียงก็จะมีทีวีให้น้ำมา2ขวด มีที่ทำน้ำร้อนให้ด้วยนะ
ขวดเล็ก ขวดเล็กด้วยนะ
ห้องน้ำก็จะแยกเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็น ห้องอาบน้ำ มี slipper ให้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปตะลุยเที่ยวในฮ่องกงกันต่อเลยนะครับ เขาเรียกว่าย่านทูกวาวานมาร์เก็ต
นี่ไง
จะมีไหมองุ่นไชมัสคัตเนี่ย ไหนดูราคาดิ 70 เหรียญ
312 บาท
โอ้แพงกว่าบ้านเรา บ้านเราพวงละ100 กว่าบาทใช่ไหม
ไปแล้วค่ะ เนี่ยคุ้ม
อันนี้เหรอ
ใช่สอง
อันนี้ 2อัน 38
ถ้าซื้อสองแพ็คอะสองแพ็คมันจะลด ก็กลับมาอุ้ยตกแพ็คละ89 บาทเองเหรอ
ใช่
อันเนี้ยน่าซื้อ
ใช่
มันสามารถหิ้วกลับไทยได้ปะ
เป็นสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ดี หิ้วกลับไทยไม่ได้นะ ขึ้นเครื่อง น่าจะเอาของสดขึ้นเครื่องบินไม่ได้อะมันมีกฎหมายอยู่ โอ้ตรงนี้เป็นแบบตลาดสดเลยทุกคน
กินหมูดิบไหม กินหมูดิบไหมล่ะ กระเป๋าเกี่ยวหมูเนาะบังคับซื้อเลย
มีทั้งเนื้อสัตว์เนื้อของทะเล มีผักขายแล้วก็มีผลไม้ด้วยนะครับ
เหมือนตลาด
ใช่
อุ๊ยร้านนี้ขาย40 เหรียญ ร้านนี้ขายแพงร้านนู้นขายถูกกว่า feel ตัดราคา ตรงมุมนู้นมันก็มีข้าวอะไรนะข้าวหน้าเป็ดอ่ะ
ข้าวหน้าเป็ดหมูแดงหมูกรอบเลยแนวๆนั้นเนาะ
feel คล้ายๆการร้าน นี่ก็ร้านข้าวเหมือนกัน ราคาไหม 28 เหรียญอ่ะ
หรอ
เนี่ยตรงนี้28 เหรียญ
อันนี้เขาน่าจะเป็นแบบแนวเอามาเซลอะไรอย่างงี้ไหม
หรือเปล่า ป้ายเหลืองด้วย
ใช่ เดี๋ยวเรามาซื้อกินตอนเย็นก็ได้ถ้าเกิดว่าเงินหมดแล้ว <laughs>
เป็ดเป็นจานหรือเป็นอะไร
น่าลองกินนะ
ตัวหนึ่ง เอาเป็ดตัวหนึ่ง
ใช่ คือย่านเนี้ยมันไม่ใช่ย่านนักท่องเที่ยวเลยนะทุกคน มันคือแบบเหมือนย่าน local อ่ะ ท้องถิ่นของที่นี่เลยอ่ะ
แล้วก็ ร้าน น่ากินอ่ะ
นี่ไงมีคนฝากตัวเองซื้อธูปไม่ใช่หรอ ตอนนี้ก็มากินข้าวแถวโรงแรมนะครับเป็นร้านแบบ
ใช่
local มากเลยทุกคน ไม่มีภาษาอังกฤษ ไม่มีภาษาไทย
ไม่แล้วเขา
มีแต่ภาษาจีนล้วน
น่ารักมากไหมคะ
ใช่ไหมคะ น่ารักสุดๆเลย เดี๋ยวเรามาลองกันว่าอาหารจะเป็นยังไง อร่อยไหม แอบกลัวนะ เพราะว่าสั่งแบบใช้ Google Translate นะทุกคน
25
สั่งแบบสุ่มๆมานะทุกคน มันเขียนว่าข้าวไก่แกงแดงอ่ะ
กินเหมือนพะแนงบ้านเรามันมีความแบบ
ใช่
noodle อ่ะหอมๆ
noodle อะไรล่ะ noodle ก๋วยเตี๋ยว
เอาเป็น feel พอ
<laughs>
ตาม feel
มาลองกินเร็วอยากรู้ว่านั่นจะเป็นยังไง
เรามากินข้าวแกงฮ่องกง กินกันเลย
ได้ไหม
มันออกจืดๆอ่ะ
จืดเหรอ
เป็นรสเผ็ดๆแต่แบบไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่
อืม
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
นี่อันนี้ของคุณแม็กซ์นะครับ
อืม
แบ่งกัน
อืม
ได้อยู่ กินอิ่มแล้วทุกคน โอเคนะ ถือว่าราคาใช้ได้แล้วก็อาหารก็
ราคาโอเค
รสชาติดีถึงแม้ว่าเวลาสั่งจะทุลักทุเลนิดนึง
ใช้ Google Translate แปลเอานะทุกคน
ใช่ แต่ว่าเจที่ขายอะน่ารักเนาะเขาถ่ายรูปให้เราด้วยนะ
ใจดีเขาไปเที่ยวไทยมาแล้วเขาก็มาบอกเราว่าเขาไปมา
ใช่ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปพาไปเที่ยว โซน ช่วง ที่เป็นนักท่องเที่ยวเยอะนะ พวกย่านมงก๊กย่านจิมซาจุยนะครับ แล้วก็ตอนเย็นไปดูวิวที่ริมอ่าววิกตอเรียกัน
กะเหรี่ย
เออ แล้วก็ไหว้พระยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเที่ยวนะครับที่มงก๊กกันย่านมงก๊ก
กก ไกลจากนี่ปะ
ก็ประมาณ2สถานีเอ๊ะไม่ใช่2ขบวน เสร็จรถไฟประมาณ2ขบวนนะครับเมื่อกี้ขอยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมเรารู้สึกว่าข้างในแบบว่าคนเยอะมากเลยเนาะ แล้วก็ควันธูปเยอะมาก
แสบตาควันธูป
ได้ทริคมาจากคนจีนหนึ่งอย่างคือเวลาธูปจุดธูปเยอะๆอย่างเงี้ยต้องเอาไว้เหนือหัวอย่างเงี้ยควันธูปจะได้ไม่ได้เข้าหน้า แค่นั้นแหละ ไปเดี๋ยวเราไปที่ใหม่ต่อ ตอนนี้อยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่ที่มงอะไรวะมงก๊ก
มงก๊ก
อยู่ที่มงก๊กย่าน
เป็นย่านช้อปปิ้งนะคะของคนฮ่องกง
รู้สึกเจริญตา
ที่นี่ของเยอะมากเลยแล้วก็คนเยอะมากเลย คนแบบเป็นนับพันนับหมื่นอะ
สวยอะมุมเนี้ยสวยมาก
ถ่ายรูปไหม
ใช่ให้หน่อย
ไป
เป็นพวกร้านแบบเหมือนขายแบบ
ยา
ของ
ขายยา
ป้ายเหลืองนี่น่าจะซิลป่ะ แต่เหลืองทางร้านเลยนะ
<laughs>
ว้าวมีทุเรียนด้วย
ทุเรียนจากประเทศไทยหรือเปล่า
ไม่รู้อยากกินทุเรียนอ่ะ โอ้ยนี่เหมือนแบบย่านที่เจริญจริงๆไนกี้
นี่รองเท้า
เข้าไปดูไหม
ไปดูไนกี้กัน โอ้ หลายรุ่นมากเลยอะเนี่ย
แพนด้าปะ
เออ อันนี้จอแดน แอร์จอแดน
849อ๋อ เจอร้านรองเท้านะคะ หนุ่มฮ่องกงมัน แปลกๆอ่ะ
ใช่
ก็หาดูซื้อฝากครอบครัว เป็นโนรา คุ้มนะ100 กว่าบาท
อืม ก็ย่านช้อปปิ้งของก็น่าจะราคาโอเคอยู่ ย่านเนี้ยมันจะมีร้านรองเท้าเยอะ
นี่มาถึงฮ่องกงต้องซื้อนี่
คอเกต
ยาสีฟันฮ่องกงไปฝากค่ะจากจีน
นี่ไง อันนี้จะเป็นใจกลาง ย่านช้อปปิ้ง
โอ้ ใจกลางย่านช้อปปิ้ง สวย
เป็นร้านเหมือนตลาดนัดบ้านเราอ่ะทุกคน
โอ้ยดูเคสดิน่ารักอ่ะ กระเป๋าวิวอันนั้น
ย่านรองเท้าผ้าใบนะครับ Sneaker Street มีทุกยี่ห้อเลยนะที่เป็นรองเท้าผ้าใบ ใครที่แบบชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย ต้องมาร้านย่านนี้เลยหารุ่นแบบว่า New Balance 99 ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อะไรอ่ะ
โอ้มาได้ตึก เจออันนี้อาร์ตพอยด้วย
อ๋อ
ราคาดีมากกว่าตัว
กล่องละเท่าไหร่
มี เซลล์ด้วยนะแล้ว69เหรียญจาก89นี่เหลือ300แต่เหลือกล่องเดียว
คิดว่าจะเป็นตัวอะไร ตรงนี้ก็มี Frozen นะเนี่ย
น่ารักน่ารักไหน โอ้ยอันนี้น่ารักตัว79เหรียญ300กว่าบาทอุ้ยเอลซ่าสวยมาก
ใช่ ไหม
ถ้าได้แอเรียลถือว่า พลังมูมาแรง แอเรียลนะครับตัวนี้แอเรียล ติดราคา69เหรียญพอไปคิดเงินบอกไม่ใช่ครับไม่ใช่ราคานี้89เหรียญแล้วคือติดทุกกล่องแล้ว69
ใช่ สงสัยสงสัยเลยเรา แอเรียลมันคงออกไปแล้วแหละ
เพื่ออะไรวะ งงอ่ะไม่เป็นไรไม่ได้ตังค์เรา คือเขาอยากให้เราไปซื้อ Pop Mart
น่าจะอย่างนั้นแหละ
ไปซื้อ Pop Mart ก็ได้ค่ะ ได้มาแล้วนะครับ2กล่องเราลุ้นตัวแอเรียลอย่างเดียวเลย
ใช่
แต่ไปจ่ายตังค์แล้วแกะเลยดีกว่าตื่นเต้นแกะเลย
แกะเลยเหรอแกะหน้าร้านเลยเหรอ
แกะเลย
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วนะครับเราไปแกะเลย
หาที่แกะก่อนไหม ไป
เอาเงินใส่กระเป๋า
ตอนนี้อยู่ที่ร้านนี้นะครับ
อันนี้น้ำล้างช้อนปะ
ล้างช้อนล้างตะเกียบ
จะดื่มอย่างนั้นแล้วไหมนะ
<laughs> นี่ร้านนี้ มา ถึงเวลาแล้ว แกะของจาก Pop Mart ฮ่องกงนะครับ สุ่มมา3อย่าง
หนึ่งสองสาม
<laughs> ได้น้องสตีช
อยากได้แอเรียลแอเรียลอยู่ไหน
อ๋อลาพันเซล อดได้แอเรียล อะไรบ้าง
จบเห็นละ
ตัวอะไร อุ้ย หน้ากอง เฮ้ยได้ตัวหน้ากองถือว่าไม่เกลือนะ อ่ะ อาหารมาแล้วนะครับ ของน้องบิ๊กเป็น อันนี้บะหมี่แห้งแล้วก็ ใส่แบบซอสดำๆใช่แล้วก็ของพี่แมมเป็นเกี๊ยว ไปเดี๋ยวไปกินกัน ร้านไคคีนูโดลส์นะคะ กินเสร็จแล้วนะร้าน อะไรนะเมื่อกี้
ลูกชิ้นปลาหมึกอะไรก็ อร่อย
ผลสรุปก็คือลูกชิ้นอร่อยแต่ว่ารสชาติจืด
หรือมันจะจืด
ใช่ แต่เอาจริงนะ ร้านที่แบบสุ่มๆไปกินนะอร่อยกว่านี้นะใช่ไหม ตอนนี้อยู่ที่ ริมอ่าววิกตอเรียนะครับกำลังชมการแสดง Symphony of Life นะครับ
สวยมาก
ใช่แสงสีอลังการแล้วก็แอบมีฝุ่น PM 2.5 เล็กๆนะ
สวยมาก หนาเลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูกัน